สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Passion ของเราวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถโค้ชรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 จาก Air Udon ซึ่งเป็นรุ่น VIP ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้บอกเลยว่ารถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายและประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้นสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถโค้ชและต้องการความหรูหราเต็มรูปแบบ โดยจุดเด่นแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรู สีสันที่สะดุดตาและวัสดุคุณภาพสูงที่ทำให้รถรุ่นนี้ดูพรีเมียมตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น กระจกหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวไม่เพียงแต่ทำให้รถดูหรูหรา แต่ยังช่วยเพิ่มทัศนวิสัยสำหรับผู้ขับขี่ด้วย นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าเลดที่ออกแบบมาอย่างมีสไตล์พร้อมระบบส่องสว่างอัตโนมัติทำให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น เข้ามาภายในตัวรถเพื่อนๆจะพบกับความแตกต่างอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรถโค้ชทั่วไป ด้วยที่นั่ง VIP ที่กว้างขวางนั่งสบายรองรับสรีระของผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี เบาะสามารถปรับเอนได้หลายระดับ พร้อมฟังก์ชันนวดไฟฟ้าซึ่งเหมาะมากสำหรับการเดินทางไกล ทำให้ทุกเส้นทางเป็นการเดินทางที่ผ่อนคลายและไม่เมื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีที่พักขาแบบยืดหยุ่นและพื้นที่วางของส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารแต่ละคน ซึ่งช่วยให้ทุกคนสามารถจัดเก็บสัมภาระได้อย่างเป็นระเบียบและสะดวกสบาย ระบบความบันเทิงภายในก็ไม่แพ้ใคร เพราะรถ VIP รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ความเร็วสูงและระบบเสียงรอบทิศทางทำให้ทุกการเดินทางเหมือนมีโรงภาพยนตร์ส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีช่อง USB และปลั๊กไฟให้เพื่อนๆชาร์จอุปกรณ์ได้ตลอดเส้นทางระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติยังช่วยให้ภายในรถเย็นสบาย แม้ในวันที่อากาศร้อนสุดๆ ในด้านความปลอดภัย Air Udon VIP Coach รุ่นใหม่ 2026 ก็ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยีทันสมัยครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองหลังและรอบคันรวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบตัวรถทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และระบบเตือนการชนล่วงหน้า เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง นอกจากความสะดวกสบายและความปลอดภัยแล้ว รถรุ่นนี้ยังให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยใช้เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันพร้อมระบบไฮบริดหรือระบบไฟฟ้ารุ่นทดลอง ทำให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเหมาะกับการเดินทางระยะยาวโดยไม่สร้างมลพิษมากเกินไป สำหรับการออกแบบภายใน Air Udon VIP Coach รุ่น 2026 ยังเน้นความหรูหราแบบละเอียดทุกอย่างจัดวางอย่างลงตัวตั้งแต่พื้นไม้ลายสวยงามพรมคุณภาพสูงการเลือกใช้วัสดุหนังและผ้าแบบพรีเมียม รวมถึงการตกแต่งด้วยไฟเลดภายในที่ปรับสีได้ตามอารมณ์ทำให้บรรยากาศในรถดูอบอุ่นและผ่อนคลาย การเดินทางไม่เพียงแต่สะดวกสบาย แต่ยังสร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นรถ นอกจากนี้ Air Udon ยังออกแบบพื้นที่สำหรับผู้โดยสารพิเศษ เช่นพื้นที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการ พร้อมราวจับและทางลาดสะดวกต่อการขึ้นลง และยังมีระบบสื่อสารภายในรถที่ช่วยให้ผู้โดยสารติดต่อกับพนักงานได้ง่ายตลอดการเดินทาง ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและได้รับการบริการที่ดี สำหรับผู้ที่สนใจความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ รถรุ่นนี้ยังมีมินิบาร์และตู้เย็นขนาดเล็กในแต่ละโซน ทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มและขนมระหว่างเดินทาง อีกทั้งยังมีระบบเสียงรอบทิศทางในทุกโซน ทำให้ทุกคนสามารถฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสโดยไม่รบกวนเพื่อนร่วมทาง พูดถึงการขับขี่ Air Udon VIP Coach 2026 ก็ตอบโจทย์ได้ทั้งความสะดวกและความนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพถนนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางไกล รถยังคงรักษาความนิ่งและสมดุลทำให้ผู้โดยสารรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยตลอดการเดินทาง ไม่เพียงแต่ความสะดวกสบายและหรูหรา รถรุ่นนี้ยังตอบโจทย์ด้านเทคโนโลยีอย่างครบครัน ด้วยหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทาง ระบบนำทาง GPS อัจฉริยะระบบแจ้งเตือนการจราจรล่วงหน้า และระบบสั่งการด้วยเสียงทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้น โดยไม่เสียสมาธิในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำให้สามารถตรวจสอบสถานะรถและการเดินทางได้แบบเรียลไทม์ ทั้งหมดนี้ทำให้ Air Udon VIP Coach 2026 เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับการเดินทางทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นหรือระยะยาว ทั้งเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนหรือธุรกิจรถรุ่นนี้ตอบสนองทุกความต้องการด้วยความสะดวกสบาย ปลอดภัยและทันสมัย เพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมติดตามช่อง Ride Passion ของเราเพราะเราจะมีรีวิวแบบเจาะลึกอีกมากมาย ทั้งด้านดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานจริง และเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายในเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนก่อนตัดสินใจเดินทางด้วย VIP Coach รุ่นนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ หากชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride Passion ของเราเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่ๆ และฝากคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ